ฉนวนกาซาเป็นพื้นที่เล็กๆ เพียง สามร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร หรือเทียบเท่ากับจังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งอยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในประเทศอิสราเอล ที่นี่คือหนึ่งในดินแดนที่มีประชากรหนาแน่นที่สุด ด้วยจำนวนผู้อาศัยมากถึง สอง ล้านคน เดิมฉนวนกาซาคือดินแดนปกครองตนเองที่อยู่ในความดูแลของอียิปต์ แต่ชัยชนะของอิสราเอลในสงคราม หก วันเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้ที่นี่ถูกยึดครองเช่นเดียวกับเวสต์แบงก์และนครเยรูซาเล็มฝั่งตะวันออก อิสราเอลเคยตั้งถิ่นฐานในกาซา แต่ความรุนแรงที่ปะทุขึ้นบ่อยครั้งทำให้ชาติยิวตัดสินใจถอนประชาชนทั้งหมดออกจากกาซาในปี สองพันห้า หลังจากวันนั้น กาซากลายเป็นดินแดนของปาเลสไตน์โดยสมบูรณ์ แต่สถานะใหม่นำมาซึ่งความยากลำบาก เสียงตะโกนไฟฟ้ามาแล้ว ถูกส่งต่อจากบ้านสู่บ้าน ผู้คนลุกขึ้นเร่งรีบทำกิจกรรมที่คั่งค้าง